สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ เล่าก่อนนอนอีกครั้ง ในค่ำคืนที่ความมืดโรยตัวเข้ามาปกคลุม และความเงียบเริ่มทำหน้าที่ของมัน ไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่าการได้รับฟังเรื่องราวที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เรื่องราวที่ความจริงกับตำนาน ถูกถักทอเข้าด้วยกันจนแทบจะแยกไม่ออก คืนนี้ ผมจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นเหนือไปยังจังหวัดลำปาง เมืองที่หลายคนรู้จักกันในนาม เมืองรถม้า เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันงดงาม แต่คุณรู้ไหมครับว่า ท่ามกลางความสวยงามนั้น มีสถานที่แห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบสงบ สถานที่ที่เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และเป็นที่สถิตของตำนานอันน่าสะพรึงกลัว สถานที่แห่งนั้นถูกเรียกขานกันว่า ถ้ำปลาผาเสด็จ แค่ชื่อก็คงทำให้หลายคนจินตนาการไปต่างๆ นานา ถ้ำปลาอาจจะฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติ แต่คำว่า ผาเสด็จ กลับมอบความรู้สึกสูงส่ง และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่ปลาจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในสายน้ำหน้าถ้ำหรือร่องรอยตานเสด็จประพาสของเจ้านายในอดีต แต่เป็นเสียงครับ เสียงที่หลายคนยืนยันว่าได้ยินมันดังแว่วตกมาจากความมืดมิดภายในโพรงถ้ำ เสียงร่ำไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ฟังดูเจ็บปวดและทรมาน เสียงที่มาพร้อมกับเรื่องเล่าของดวงวิญญาณที่ถูกจองจำ คำสาปแห่งรักที่มิอาจสมหวัง และความอาถรรพ์ที่ปกคลุมทั่วบริเวณ เรื่องราวของถ้ำปลาผาเสด็จไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อความสนุกสนาน แต่เป็นตำนานที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างให้ความเคารพยำเกรง เป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรัก ที่จบลงด้วยการจองจำวิญญาณไว้ในถ้ำแห่งนี้ไปตลอดกาล คืนนี้ขอให้คุณปิดไฟ ห่มผ้าให้มิดชิด แล้วปล่อยให้จินตนาการของคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เรื่องราวของเจ้าหญิงไร้ร่าง แห่งถ้ำปลาผาเสด็จ ที่ซึ่งความมืดและความเศร้ายังคงรอคอยใครสักคนที่จะรับฟังเรื่องราวของเธอ
เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะพูดถึงกันในคืนนี้ ต้องย้อนกลับไปในอดีตกาลอันไกลโพ้น ในยุคสมัยที่ดินแดนล้านนายังคงรุ่งเรืองด้วยอาณาจักรน้อยใหญ่ มีนครแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างสงบสุข ปกครองโดยเจ้าผู้ครองนครผู้ทรงอำนาจ และมีพระธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชน พระธิดาองค์นี้ทรงมีพระสิริโฉมงดเนิมเหนือหญิงใดในแคว้น ผิวพรรณผุดผ่องดุจงาช้าง กิริยามารยาทอ่อนหวานราวกับดอกไม้แรกแย้ม พระนามของพระองค์แม้จะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ผู้คนมักเรียกขานพระองค์ด้วยความรักว่า เจ้าหญิงปทุมมา ดอกบัวงามแห่งนคร เจ้าหญิงทรงเป็นที่หมายปองของเจ้าชายจากต่างเมืองมากมาย แต่หัวใจของพระองค์กลับไม่เคยหวั่นไหวกับทรัพย์สินหรือยศถาบรรดาศักดิ์เหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย เพราะลึกๆแล้ว พระองค์ได้มอบหัวใจของพระองค์ไปให้กับชายหนุ่มคนหนึ่งไปจนหมดสิ้นแล้ว เขาคือทหารราชองครักษ์หนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีหน้าที่คอยอารักขาเจ้าหญิงอยู่ไม่ห่างไกล ความรักของคนทั้งสองก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ผ่านสายตาที่ลอบมองกัน ผ่านรอยยิ้มเล็กๆ ที่ส่งให้กันในยามที่ไม่มีใครสังเกต ความรักของพวกเขาเป็นรักที่บริสุทธิ์ แต่กลับเป็นรักต้องห้าม ตามกฎมนเทียนบานและธรรมเนียมปฏิบัติในยุคนั้น ฐานันดรที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน คือกำแพงที่ไม่มีวันทลายลงได้เลย เมื่อเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสอง เริ่มระแคะระคายไปถึงพระกรรณของเจ้าผู้ครองนคร ผู้เป็นพระบิดา ทรงมีพระทัยโกรธกริ้วเป็นอย่างมาก พระองค์มองว่านี่คือเรื่องที่น่าอัปยศอดสูที่สุด วงตระกูลต้องมัวหมองเพราะธิดาของตนเองอาจหาญไปมีใจกับทหารชั้นผู้น้อย พระองค์จึงมีรับสั่งให้จับทหารหนุ่มผู้นั้นไปลงทัณฑ์สถานหนัก และบังคับให้เจ้าหญิงเตรียมตัวเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายต่างเมืองที่พระองค์ได้เลือกไว้ให้ เพื่อลบคำครหาและเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของบ้านเมือง หัวใจของเจ้าหญิงปทุมมาแตกสลาย ความรักที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นยาพิษที่กรีดลึกลงไปในใจ เมื่อรู้ว่าคนรักกำลังจะถูกประหาร และตนเองกำลังจะถูกพรากอิสรภาพไปตลอดชีวิต คืนนั้นเอง เจ้าหญิงและทหารหนุ่มจึงตัดสินใจที่จะหลบหนีไปด้วยกัน พวกเขาวางแผนที่จะหนีออกไปใช้ชีวิตอย่างสามัญชนในดินแดนห่างไกลที่ไม่มีใครรู้จัก แต่โชคชะตากลับไม่เคยเข้าข้างคนทั้งสอง กองทหารของเจ้าผู้ครองนครได้ตามมาทันเสียก่อน เสียงฝีเท้าม้าและเสียงตะโกนดังกึกก้องไปทั่วป่า ทหารหนุ่มพยายามต่อสู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องคนรัก แต่ด้วยจำนวนที่น้อยกว่าจึงไม่อาจต้านทานได้ เขาถูกสังหารลงอย่างเลือดเย็นต่อหน้าต่อตาของเจ้าหญิง ณบริเวณปากถ้ำนั่นเอง ภาพคนรักล้มลงสิ้นใจตรงหน้าทำให้โลกทั้งใบของพระหญิงพังทลายลงในพริบตา เสียงกรีดร้องของพระองค์ดังไปทั่วหุบเขา ความเสียใจ ความโกรธแค้น และความสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่จิตใจจนมิอาจทานทนได้ไหว ในห้วงเวลาแห่งความวิปโยคนั้น เจ้าหญิงได้วิ่งเข้าไปในโพรงถ้ำอันมืดมิด พร้อมกับเปล่งวาจาสาปแช่งออกมาด้วยความเจ็บปวดว่า ขอจองจำดวงวิญญาณของพระองค์ไว้ณถ้ำแห่งนี้ จะไม่ขอไปผุดไปเกิด จะขอรอคอยคนรักของพระองค์อยู่ตรงนี้ไปชั่วนิรันดร์ บ้างก็ว่าพระองค์ทรงใช้กริชปลิดชีพตนเองตามคนรักไปในความมืดของถ้ำ บ้างก็ว่าพระองค์ตรอมใจจนสิ้นพระชนม์อยู่ในนั้น ไม่มีใครรู้ความจริง แต่สิ่งที่ทุกคนรู้ก็คือ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ดวงพระวิญญาณของเจ้าหญิงปทุมมาก็ไม่เคยได้ออกจากถ้ำนั้นอีกเลย กลายเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยคำสาปของตนเอง เฝ้ารอคอยคนรักที่ไม่มีวันกลับมา
โศกนาฏกรรมได้ผ่านพ้นไป แต่เรื่องราวยังคงไม่จบลงเพียงเท่านั้น เพราะนอกเหนือจากดวงวิญญาณของเจ้าหญิงที่ถูกพันธนาการไว้แล้ว สถานที่แห่งนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าอัศจรรย์และเป็นที่เคารพยำเกรงของชาวบ้าน นั่นก็คือ ฝูงปลาจำนวนมหาศาลที่อาศัยอยู่ในลำธารหน้าถ้ำ ปลาเหล่านี้ไม่ใช่ปลาธรรมดาครับ ชาวบ้านเชื่อกันว่าพวกมันคือปลาอารักษ์หรือปลามเหสัก ที่คอยทำหน้าที่พิทักษ์รักษาถ้ำแห่งนี้ และคอยปรนนิบัติดวงวิญญาณของเจ้าหญิงผู้โศกเศร้า มีตำนานยากย่อยเล่าเสริมกันมาอีกว่า ฝูงปลานี้คือเหล่าทหารและข้ารับใช้ผู้ภักดีของเจ้าหญิง ที่เมื่อทราบข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ก็พากันมาปลิดชีพตนเองเพื่อติดตามรับใช้เจ้าหญิงในภพภูมิต่อไป และได้มาเกิดเป็นฝูงปลาอยู่หน้าถ้ำแห่งนี้ คอยปกป้องไม่ให้ใครเข้ามารบกวนความสงบของเจ้าหญิง ด้วยความเชื่อนี้เองทำให้เกิดเป็นข้อห้ามสำคัญที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น นั่นคือ ห้ามใครก็ตามจับปลาในบริเวณนี้ไปกิน หรือไปทำร้ายโดยเด็ดขาด แน่นอนครับ ในทุกที่ที่มีข้อห้ามย่อมมีคนที่คิดจะลองดี มีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ว่าเคยมีคนต่างถิ่น ที่ไม่รู้หรือไม่เชื่อในตำนานได้แอบมาจับปลาที่นี่ไปทำเป็นอาหาร ว่ากันว่าในคืนนั้นเอง ขณะที่เขากำลังจะกินปลาที่ปรุงสุกแล้ว ก็พลันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากในครัว ทั้งๆที่ในบ้านไม่มีใครอยู่เลยสักคน เสียงนั้นโหยหวนและฟังดูเจ็บปวดทรมานอย่างยิ่ง จนเขาเกิดความกลัวจนขวัญหนีดีฝ่อ ต้องรีบนำปลาที่เหลือไปขอขมาที่หน้าถ้ำในคืนนั้นทันที บางเรื่องราวก็ไปไกลกว่านั้น บอกว่าคนที่กินปลาเข้าไปจะเกิดอาการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ท้องไส้ปั่นป่วนอย่างรุนแรง หรือบางคนก็ฝันร้าย เห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวมายืนร้องไห้อยู่ที่ปลายเตียงทุกคืน จนต้องกลับไปทำพิธีขอขมาลาโทษ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะไม่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับชาวบ้านในพื้นที่แล้ว มันคือเครื่องตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ และความอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดี ความเชื่อไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของฝูงปลา แต่ยังรวมไปถึงตัวถ้ำเองด้วย ชาวบ้านเชื่อว่าภายในถ้ำไม่ได้มีเพียงดวงวิญญาณของเจ้าหญิงเท่านั้น แต่ยังมีดวงวิญญาณของทหาร คนรัก และบริวารอื่นๆ สิงสถิตอยู่ด้วย การเข้าไปในถ้ำจึงต้องทำด้วยความเคารพ ไม่พูดจาเสียงดัง ไม่ลบหลู่ดูหมิ่น หรือแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม เพราะนั่นอาจหมายถึงการรบกวนพวกเขา และอาจนำพาสิ่งที่ไม่ดีติดตัวกลับออกมาด้วย ทุกวันนี้หากใครได้ไปเยือนที่ถ้ำปลาผาเสด็จ จะเห็นศาลเพียงตาเล็กๆ ตั้งอยู่บริเวณทางเข้า เป็นเครื่องยืนยันถึงความเชื่อและแรงศรัทธาที่ผู้คนมีต่อตำนานบทนี้ ตำนานที่ถูกเล่าขานผ่านสายน้ำและฝูงปลา ผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์แห่งโศกนาฏกรรมความรัก สิ่งที่ทำให้ตำนานของเจ้าหญิงแห่งถ้ำปลาผาเสด็จ ยังคงทรงพลังและน่าขนลุกมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าจากอดีต แต่เป็นประสบการณ์ร่วมของผู้คนจำนวนมากที่เคยไปเยือนสถานที่แห่งนี้ ประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่า ในความมืดมิดของถ้ำนั้น มีบางสิ่งบางอย่างอยู่จริงๆ เรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และเป็นที่มาของความน่ากลัวทั้งหมด ก็คือเรื่องของเสียง นักท่องเที่ยวหลายคนหรือแม้กระทั่งคนในพื้นที่เอง ต่างเคยให้การตรงกันว่า เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำลึกๆ ในจุดที่แสงสว่างเริ่มเลือนหาย และความเงียบเข้าครอบงำ พวกเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังแว่วมาตามลม เสียงที่ว่านั้นมีลักษณะคล้ายเสียงอะอื้นของผู้หญิง เป็นเสียงอะอื้นที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ราวกับคนร้องไห้มาเป็นเวลานานจนแทบจะขาดใจ บางครั้งเสียงนั้นก็ดังขึ้นมาแล้วก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้งมันก็ดังต่อเนื่องอยู่นานหลายนาที จนทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง บางคนเล่าว่า นอกจากเสียงร้องไห้แล้ว ยังเคยได้ยินเหมือนเสียงคนพูดคุยกันเบาๆ เป็นภาษาโบราณที่ฟังไม่เข้าใจ ดังมาจากผนังถ้ำที่มืดสนิท หรือบางครั้งก็ได้ยินเหมือนเสียงดนตรีไทยโบราณแว่วมาไกลๆ สร้างบรรยากาศที่ทั้งวังเวงและน่าพิศวงในเวลาเดียวกัน นอกเหนือจากเรื่องเสียงแล้ว ยังมีเรื่องของสัมผัสที่มองไม่เห็น หลายคนเล่าว่า ขณะที่กำลังยืนชมความงามของหินงอกหินย้อยอยู่เพลินๆ จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านตัวไป ทั้งๆที่บริเวณนั้นเป็นจุดอับลม หรือรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาเดินผ่านอยู่ข้างหลัง แต่พอหันไปมองก็ไม่พบใครแม้แต่คนเดียว ความรู้สึกที่น่ากลัวที่สุดที่หลายคนเคยเจอคือ ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา สายตาที่มองไม่เห็น ซึ่งจับจ้องมาจากมุมมืดสักแห่งภายในถ้ำ ทำให้รู้สึกอึดอัด และอยากจะรีบเดินออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เคยมีเรื่องเล่าของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่เข้าไปลองของในถ้ำตอนกลางคืน พวกเขาพกแค่ไฟฉายไปไม่กี่กระบอก แล้วท้าทายตะโกนเรียกชื่อเจ้าหญิงในตำนาน ว่ากันว่าหลังจากที่ตะโกนไปได้ไม่นาน ไฟฉายทุกกระบอกในกลุ่มก็เกิดดับพรืบลงพร้อมกันโดยไม่มีสาเหตุ ทิ้งให้พวกเขาอยู่ในความมืดมิดที่น่าพรึงขู่ และในความเงียบนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินลากพื้นเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับเสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนน่าขนหัวลุก ประสบการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงสิ่งที่จิตใจปรุงแต่งขึ้นมาเพราะความกลัว แต่มันก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานถ้ำปลาผาเสด็จไปแล้ว มันคือเสียงสะท้อนจากความมืดที่คอยย้ำเตือนผู้มาเยือนทุกคนว่า สถานที่แห่งนี้มีเจ้าของ และเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นณที่นี่ยังไม่เคยจางหายไปไหน สิ่งที่ทำให้ตำนานของเจ้าหญิงแห่งถ้ำปลาผาเสด็จ ยังคงทรงพลังและน่าขนลุกมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าจากอดีต แต่เป็นประสบการณ์ร่วมของผู้คนจำนวนมากที่เคยไปเยือนสถานที่แห่งนี้ ประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่า ในความมืดมิดของถ้ำนั้น มีบางสิ่งบางอย่างอยู่จริงๆ เรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และเป็นที่มาของความน่ากลัวทั้งหมด ก็คือเรื่องของเสียง นักท่องเที่ยวหลายคนหรือแม้กระทั่งคนในพื้นที่เอง ต่างเคยให้การตรงกันว่า เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำลึกๆ ในจุดที่แสงสว่างเริ่มเลือนหาย และความเงียบเข้าครอบงำ พวกเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังแว่วมาตามลม เสียงที่ว่านั้นมีลักษณะคล้ายเสียงอะอื้นของผู้หญิง เป็นเสียงอะอื้นที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ราวกับคนร้องไห้มาเป็นเวลานานจนแทบจะขาดใจ บางครั้งเสียงนั้นก็ดังขึ้นมาแล้วก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้งมันก็ดังต่อเนื่องอยู่นานหลายนาที จนทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง บางคนเล่าว่า นอกจากเสียงร้องไห้แล้ว ยังเคยได้ยินเหมือนเสียงคนพูดคุยกันเบาๆ เป็นภาษาโบราณที่ฟังไม่เข้าใจ ดังมาจากผนังถ้ำที่มืดสนิท หรือบางครั้งก็ได้ยินเหมือนเสียงดนตรีไทยโบราณแว่วมาไกลๆ สร้างบรรยากาศที่ทั้งวังเวงและน่าพิศวงในเวลาเดียวกัน นอกเหนือจากเรื่องเสียงแล้ว ยังมีเรื่องของสัมผัสที่มองไม่เห็น หลายคนเล่าว่า ขณะที่กำลังยืนชมความงามของหินงอกหินย้อยอยู่เพลินๆ จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านตัวไป ทั้งๆที่บริเวณนั้นเป็นจุดอับลม หรือรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาเดินผ่านอยู่ข้างหลัง แต่พอหันไปมองก็ไม่พบใครแม้แต่คนเดียว ความรู้สึกที่น่ากลัวที่สุดที่หลายคนเคยเจอคือ ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา สายตาที่มองไม่เห็น ซึ่งจับจ้องมาจากมุมมืดสักแห่งภายในถ้ำ ทำให้รู้สึกอึดอัด และอยากจะรีบเดินออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เคยมีเรื่องเล่าของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่เข้าไปลองของในถ้ำตอนกลางคืน พวกเขาพกแค่ไฟฉายไปไม่กี่กระบอก แล้วท้าทายตะโกนเรียกชื่อเจ้าหญิงในตำนาน ว่ากันว่าหลังจากที่ตะโกนไปได้ไม่นาน ไฟฉายทุกกระบอกในกลุ่มก็เกิดดับพรืบลงพร้อมกันโดยไม่มีสาเหตุ ทิ้งให้พวกเขาอยู่ในความมืดมิดที่น่าพรึงขู่ และในความเงียบนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินลากพื้นเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับเสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนน่าขนหัวลุก ประสบการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงสิ่งที่จิตใจปรุงแต่งขึ้นมาเพราะความกลัว แต่มันก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานถ้ำปลาผาเสด็จไปแล้ว มันคือเสียงสะท้อนจากความมืดที่คอยย้ำเตือนผู้มาเยือนทุกคนว่า สถานที่แห่งนี้มีเจ้าของ และเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นณที่นี่ยังไม่เคยจางหายไปไหน